สถานี Banpong ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ด่วนพิเศษทักษิณารัถ31นะครับกำลังเข้าสถานี Banpong ผู้โดยสารก็พอสมควรนะ
ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่31อยู่รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จะไปทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงจะรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
ด้านนู้นครับด้านนู้นครับ นั่นตู้พนักงาน
ขบวนรถนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่254จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี Langsuan ไปทางสถานี Thonburi ค่ะ แทนผู้เหลือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะบริการรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37และ45จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สู่ไปทางสถานีสุไหงโกลกและ Padang Besar ค่ะ แล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงที่หมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถ
ใช่ครับ
เร็วขบวนที่ 169จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จุดปลายทางสถานี ยะลาค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี โพธารามราชบุรีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีการรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 262จุดรับส่งและผู้โดยสารต้นทางสถานี หัวหินจุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลพงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ